บางครั้งคำว่าบ้านในฝัน ไม่ใช่บ้านที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่บ้านที่แพงที่สุด แต่คือบ้านที่พอดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา บ้านที่กลับมาถึงแล้วรู้สึกโล่ง บ้านที่ลมพัดเข้ามาแล้วเย็นสบาย บ้านที่มีพื้นที่ให้ลูกวิ่งเล่น มีมุมกาแฟตอนเช้า มีสวนเล็กๆ ให้เราหายใจลึกๆ หลังวันทำงานเหนื่อยๆวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับบ้านดีๆ อีกหลังหนึ่งที่ใกล้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ใกล้ท่าเรือแหลมฉบัง และใกล้แหล่งชุมชนครบครัน แบบที่ใช้ชีวิตง่ายสุดๆ กันเลยทีเดียวนะครับ บ้านหลังนี้อยู่ในโครงการโคโค่ฮิลล์แหลมฉบัง มีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ยูนิตเท่านั้น พื้นที่รวม ห้าสิบสาม ไร่ ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นแบบบ้านหลังใหญ่ที่สุดในโครงการ มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยหกสิบหก ตารางเมตร บนที่ดิน เจ็ดสิบห้า ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และเป็นบ้านหลังมุม ที่เหลืออยู่เพียงหลังเดียวในโครงการ อยู่ซอยแรก เข้าออกสะดวกมากๆ บรรยากาศดี เห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ หันหน้าทิศเหนือ แดดไม่ส่องตรงๆ บ้านจึงเย็นสบายตลอดทั้งวัน ใครที่เคยอยู่บ้านหันผิดทิศ จะเข้าใจเลยว่า แค่นี้ก็เพิ่มคุณภาพชีวิตได้เยอะมากแล้ว พื้นที่รอบบ้านก็ปลูกต้นไม้ไว้แล้วนะครับ เพราะเป็นหลังมุมทำให้มีพื้นที่ด้านข้างกว้าง โปร่งไม่อึดอัด มีมุมนั่งจิบกาแฟ หรือปาร์ตี้หมูกระทะ มีสนามหญ้าเล็กๆ ให้สัตว์เลี้ยงได้สบายเลยนะครับ เข้ามาด้านในจะเจอพื้นที่รับแขกขนาดใหญ่ แสงธรรมชาติเข้ามากำลังดี เพดานสูง โปร่ง โล่ง เจ้าของบ้านต่อเติมส่วนนั่งเล่นด้านข้างเพิ่มให้เรียบร้อยนะครับ กลายเป็นมุมพักผ่อนพิเศษ มี built-in ครัวให้ครบ เคาน์เตอร์ครัวแข็งแรง ใช้งานจริงจังได้สบาย มีเคาน์เตอร์บาร์ให้ครบ ใครชอบทำอาหาร หรืออยากมีมุมบาร์เล็กๆ ต้อนรับเพื่อน บ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากเลยทีเดียวนะครับ มีถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ เหมาะกับครอบครัวใหญ่ และครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะครับ ภายในห้องนอนมี built-in ตู้เสื้อผ้า และชั้นวางทีวีให้เรียบร้อยแล้ว เพียงแค่ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว และเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ถึงอย่างนั้นคุณผู้ชมก็สามารถลดงบในการตกแต่งไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งโครงการนี้ตั้งอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา เหมาะกับครอบครัวที่มีบุตรหลานที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะครับ อีกทั้งยังอยู่ใกล้ท่าเรือแหลมฉบังเพียง เจ็ด กิโลเมตร ใกล้นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง และเครือสหพัฒน์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งโรบินสันไลฟ์สไตล์ศรีราชา เจพาร์คนิฮนมูระ เซ็นทรัลศรีราชา เดินทางสะดวกเข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนสุขุมวิทและมอเตอร์เวย์ มีรปภดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถนนโครงการเกาะกวาง มีสระว่ายน้ำส่วนกลาง คลับเฮาส์ ห้องฟิตเนส สวนหย่อม หน้าโครงการก็มีร้านสะดวกซื้อและร้านอาหารให้เลือกมากมายเลยทีเดียวนะครับ สนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดเข้าชมบ้านจริง ทักมาได้เลยครับ เรายินดีพาชมทุกมุมแบบไม่มีกั๊ก บ้านดีๆ แบบนี้ ถ้าได้มาเห็นด้วยตาตัวเอง รับรองว่าคุณจะตกหลุมรักตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เรายังมีบ้านดีๆ ที่จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย